มาส่งงาน Honda Civic นะครับ เป็น FB ติดตั้งกล้องรอบคันพร้อมจอ Android ครับ กล้องท้ายฝั่งตำแหน่งนี้นะครับ มาดูกล้องข้างซ้ายขวาและกล้องหน้ากันครับ นี่ฮะ กล้องซ้ายขวาตำแหน่งเดียวกันนะครับ มาดูกล้องหน้าครับ กล้องหน้าตำแหน่งนี้นะครับ ทำการ calibrate กล้องแล้วก็ จอเรียบร้อยนะครับ
น้องบ่ขอเป็นคนที่สองที่สาม
มาทดสอบกัน เปิดประตูเห็นไหมโชว์ประตูด้วยนะครับ ผมปิดประตูนะฮะ เบาเสียงนี่ครับ ผ่าน control พวงมาลัยนะฮะ เบาเสียงสักนิดหนึ่งเพื่อติดลิขสิทธิ์นะครับ เช็คประตูฮะประตูเปิดนะครับ ปึ๊บนะครับ แสดงผลบนหน้าจอเลยนะครับ แอร์ค่อนข้างเย็นเดี๋ยวผมเปิดไฟหรี่หน่อยนะครับ เพื่อ drop หน้าจอ ให้เห็นแอร์ด้วยนะครับ โอเคนะครับ เรียกดูกล้องนะครับ ด้านหน้าก่อนแบบนี้ครับ เรียกดูก็ผ่านนี่ครับ เดี๋ยวผม ปิดไฟหน้าจอกันนะครับ นี่ครับไฟจะสว่างขึ้นแบบนี้ อันนี้ drop หน้าจอนะครับ โอเค เราเริ่มต้นกันเลยนะครับเปิดไฟเลี้ยวครับ นี่ครับแสดงผลแบบนี้นะครับ โอเคนะฮะเข้าเกียร์ถอยครับ กล้องถอยนะครับทำงานแบบนี้ครับ กล้อง Around View แล้วก็กล้องถอยนะครับ พอปลดเกียร์นะครับเป็นเกียร์เดินหน้าหรือเป็นเกียร์ว่างนะครับหรือเกียร์ P นั่นเองก็จะหน่วงหน้าจอ 5 วินะครับดูนะฮะเข้าเกียร์ถอย โอเคนะครับ เกียร์ D ฮะ 5 วินะครับตัด เรียบร้อยครับ แบบนี้นะครับส่วนจอ Android ก็เชื่อมต่อปกตินะครับสำหรับ ใครที่เคยเล่น Android อยู่แล้ว ไม่ยากนะครับเล่นง่ายๆเลย การเชื่อมต่อระบบ control พวงมาลัยยังคงทำงานได้เหมือนเดิมนะครับเบาเสียงเร่งเสียงเปลี่ยน track ได้หมดนะครับตัวนี้ครับ โอเคก็ครบครันกันเลยทีเดียวนะครับกล้อง 360 องศาตัวนี้นะครับ ก็สวยๆเลยนะฮะในขณะที่วิ่งก็นี่ฮะเปิดไฟเลี้ยวก็ภาพขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้เป็น Around View อันนี้โชว์ไฟเลี้ยวแบบนี้ ทั้งหมดสำหรับการเรียกดูนะฮะกดตรงล่างได้เลยนะครับมุมมองที่ใช้นะครับเรียกดูแบบนี้ได้นะครับอันนี้หน้านะครับอันนี้หลัง อันนี้ ด้านซ้ายอันนี้ด้านขวานะครับ อันนี้ด้านข้าง มุมมองของด้านหน้านะครับ นี่ฮะเรียกดูได้นะครับเห็นช่างนั่งอยู่นะซ้ายขวา นี่ครับนี่คือ Around View นะครับ โชว์แบบนี้ฮะ รูปรถจะหมุนไปเลยนะครับแบบนี้ อันนี้เป็น demo สามารถหมุนได้นะครับแล้วก็จับได้เลยแบบนี้ฮะ ตัวนี้เป็นดูได้ทั้ง 3D และ 2D ฮะ สวยๆฮะใครสนใจก็ walk in หน้าร้านนะครับ ติดตั้งใช้เวลาประมาณสัก 1 วันนะครับติดตั้งกล้องเดินระบบรวมถึง setup ด้วยนะครับใครสนใจทักน้ำมาได้เลยนะครับ